พริกแมงดาปลาย่าง น้ำพริกปลาย่างแมงดา อันนี้ก็อร่อยของโปรดจอยเหมือนกันค่ะ จอยชอบกิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับจอยอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้จอยมีเมนูน้ำพริกนะคะ วันนี้จอยกินเมนูน้ำพริกค่ะ เป็นน้ำพริกปลาย่างแมงดานะคะ แล้วก็มีน้ำซุปด้วย มีไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีปลา ปลาอะไร ไม่รู้ชื่อ ปลาเนื้ออ่อนหรืออะไรก็ช่างเถอะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูผักลวกค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ผักกูด จอยมีผักกูดด้วยนะ ครั้งแรกกับการกินผักกูดค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำพริกปลาย่างค่ะ น้ำพริกปลาย่างแบบนี้คลุกกับข้าวอร่อยมากนะ ขอบอกเลย ขออนุญาตซดน้ำซุปแซ่บๆค่ะ อร่อย น้ำซุปแบบมีความหวานนะ ของหัวไชเท้า โอ้ ทุกคนอร่อยมาก เดี๋ยวจอยขออนุญาตคลุกข้าวก่อนนะจ๊ะ เป็นน้ำพริกปลาย่าง มันจะมีอีกสูตรหนึ่งค่ะทุกคนที่มีแมงดาด้วย อ่ะ เดี๋ยวนะ ใครที่ชอบกินน้ำพริกก็จะรู้ดีเนาะว่าข้าวสวยร้อนๆคลุกกับน้ำพริกเนี่ยจะอร่อยมาก กินเป็นจานสองจานเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยมาก อร่อย รสชาติน้ำพริกสูตรโคราช น้ำพริกยายเชื้อสูตรโคราชนะคะทุกคน อร่อยมาก กินกับผักลวก อันนี้ผักก้านจอง ลวก ทุกคน แบบนี้ อร่อยมาก ซดกับน้ำซุปร้อนๆ ทุกคน ผักก้านจอง หวาน ทอดกรอบๆ อร่อย กินกับไข่ต้ม น้ำพริกแมงดาปลาย่าง น้ำพริกปลาย่างแมงดา อันนี้ก็อร่อยของโปรดจอยเหมือนกันค่ะ จอยชอบกิน หอมกลิ่นแมงดา อร่อย ผักกูด ครั้งแรกกับการกินผักกูดค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง ไม่เคยกินเลย อร่อย เวลาลวกเขาจะมีความหวาน อร่อยมาก พริกแมงดาก็อร่อย หอม อร่อย น้ำซุป น้ำซุปหวาน มีหัวไชเท้าด้วย วันนี้นะคะจอยก็อิ่มแล้วเนาะ ถ้าหากจอยกินไม่สุภาพยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้จอยขอตัวแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย